ละแนวเลยเฮีย
เออ
แม่งต้องแยกกันก่อนเฮียตอนแรกๆอะ
อืม ใคร อ๋อโอเค ผับจีเปล่า
ใช่ ร้านเหรอ เชื่อมึงชวนร้านด้วยนะจริง ไอ้ร้านเฟสภาคใหม่จะมาเว้ยมึง
ฮายาเตะเหรอ
เฟสไอ้สัตว์
อ๋อโทษทีฟังผิดโทษโทษโทษ
มา ธันวาวันที่ห้า
เหรอสลามกูก็มาห้าทำบานเหมือนกันว่ะ
เอาเว้ย แต่กูแปลละกูจะโดน
จะผิดไหมที่ใจรักสลาม
ทำอะไรวะเฮลิเกล เนี่ย
ไม่เบรกเลยเหรอ พี่คนละเรื่อง
อะไรวะ
มันผิดไหมงานที่กูจะรักสลาม
ไม่หรอก กูตั้งใจพูด
เหรอ ไหนไหนฮะฮะ ภารกิจอยู่ไหนอะ
เบอร์สองเหรอ เบอร์สองกดไปเหรอวะเออใช่วะ
ไหนล่ะมาขึ้น
ไปไปตามตามตามเบอร์สองเลยตามเบอร์สอง
ภารกิจกรรมอยู่ไหนอะไหนไหนกิจกรรมอยู่ไหน
กี่กรัมแล้ววะ บอกเพื่อนดิกี่กรัมเลยโอ้ยเพโหลดเหรอ
ด่านเลยวะ
ด่านนี้แหละเพื่อนกูจะเปิดไมค์ดีไหมเนี่ย พี่พี่พี่รู้ว่าเพื่อนหมายถึงอะไรหญิงแต่แบบไม่อยากเปิดไมค์พูดแบบ
เป็นยังไงอะ เล่นไปเจอบอสอะไรอะ
ยิงเหรอ
ไม่ใช่บอสไอ้เหี้ยคนละบอสไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้เพื่อนจะเปิดไงดีกูจะพูดยังไงดีวะ
บอสเลย
บอสไม่ใช่อันนี้
ไม่รู้ว่ะ
บอสอะไร
นั่นเหรอ
บอสบอสซอมบี้
อ๋อก็มานั่น
อ๋อ
คนไหมเนี่ย
เอาแล้วกู
ไม่ซีเรียสโอ้ยตามมาเรามาข้างหลังเราลงก่อนป่ะ
อ๋อสาม
นี่เห็นแล้ว
เฮ้ยอาร์พีจีกู
สามตัวสามตัวสามตัวปืนอะ ลูกซองอะเอาหมดแล้วเดี๋ยวนี้
สามตัวท้าย
เอาแล้วเอาเรื่อง
รางวัลเลขท้ายสามตัว
ไอ้สัตว์ใช่
ผมต้องใช้โน้ตบุ๊กด้วยนะไอ้สุ ยู เอ วี บังคับโดรนอ่ะ
เหี้ยอะไรแบบหนาวไอ้สัส เหี้ยวะแค่เนี้ยนะ
ให้เขามาแจ้งฮอเรานะเพื่อนเพื่อนสวัสดีครับเบอร์หนึ่งสวัสดีครับเบอร์สาม
ไม่มีอะไรก็มาชวนนั่งดีเออ
โอเค แปลว่าตกลง
อะไรวะ
เฮ้ยสุ อาร์ พีจีป่ะเอาไหม
ใช่เผื่อเผื่อมึงมีอะไรมาเออหาทำ
เอามา
ว่าไป
อะไร งง แล้วทำไมเสียงกูติดตลอดเวลาวะไอ้เหี้ย
เสียงอะไรวะอ๋อข้างบน
เออไม่รู้
ที่พี่อยู่อยู่เนี่ย
แบบ เปิดประลมจอคือ
วางไว้ให้ อันหนึ่ง
ลมแรงจัด เปิดเบอร์หนึ่งเหมือนเปิดเบอร์สามบางรุ่น
โอ้กูไม่มีปืนเออาร์เข้า
เปิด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 เบอร์
เนี่ย
เฮ้ยมีปืน
สาม
ติดตลอดเวลา
จานเจ๋วดิอย่างงี้จบเลย ที่หนึ่งแล้วเนี่ย อุ้ย พูดจา
ใบพัดหกอันอ่ะเฮีย โคตรดี
เอาเอาลง
สวย
เอาลงน้ำที่แบบไปไกล
What
บอกแล้วกูโหด
ตรงนู้นเหรอ โอเค
เออ
อะถูก เล่นไปไอ้เหี้ย นี่กันตรงไหนวะ เรามามาขโมยนี่เรานะเว้ย
มา ม่าเด
เฮ้ย
Enemies ahead!
มาขโมยฮอเรานะ เนี่ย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 น่าจะมีปืนสุเนี่ยไปไปดูกล่องเนี่ยไปดูกล่องเนี่ย
Marked a location. Enemies ahead!
โอ้ยพูดโอ้ยยิงบอดตายอยู่นู่นน่ะไปเอาปืน
จะ
เอ อาร์ เดี๋ยวมึงได้ปืน เอ อาร์ ยังไง เออดูดูดูดิมึงก็อยู่ใกล้ๆมึงก็เห็นว่ารถอยู่ในกี่เมตรกี่เมตร นู่นนู่นนู่นกล่องอยู่นี่ดูเวลากูมา
Marked a location.
ไปเอาปืน มึงเห็นไหมเนี่ย กู mark เนี่ยมึงเห็นเนี่ยตา
มามามา
Marked a
มึงบอดเนี่ย
ม่าดิ
location.
เนี่ย
มา
หญิงกูไม่กล้าเข้า
มันขึ้นได้ไงวะ
หญิงมาหลายตัว กูเอาอีกแล้ว กูมางี้อีกแล้ว กูแตกเนี่ย ไม่กล้าเข้าหญิงกูเห็น
ไอ้เหี้ย ไปเถอะเพื่อน
เห็น เห็นสองตัว ไม่รู้มากกว่านั้นไหม
ได้ปืนหมดยังครับ ไปกันเถอะเอาฮอไปเถอะ
เพื่อนจะไปไหนวะ จะหนีเหรอ หนีก็หนีก็เอา
เอาไง ไปกัน
ได้หมดแหละ
ฮะ เล่นเพโลด
ปืนกูเหลือสิบหกนัดเข้ามีลูกดำไหม มีลูกดำไหมศพนั่น
สกายจะเล่นไหม ตาหน้ารอ ตาหน้ารอ เหลือหกห้าคนอ่ะไม่รู้นานแค่ไหน
ไม่ไม่ไม่
ฮะ
ไม่เล่นไม่
นั่นน่ะดิ มีสักนิดไหม ไม่มีเพื่อนวิ่งผ่านไปเลยครับ เฮ้ยเขาขี่ฮอ
ก็ชอบเลยเฟสภาคใหม่ภาคไม่รู้ภาคสุดท้ายเปล่า
ขี่รถมาทำไม
น่าจะภาคสุดท้ายของแกนออเดอร์
ใจเย็นเพื่อน
ใกล้จะเต็มทีละ ต่อไปนี้ก็
มันมาแล้วเฮ้ยเร็วเร็ว เฮียช้าเดี๋ยวเขายิงเนี่ย วิ่งมาตรงแฮกน้ำ วิ่งมาตรงแฮกน้ำ ยิงอะไรวะนะ นี่นี่วิ่งมาตรงแฮกน้ำไม่เห็นเปล่า
Enemies ahead!
วิ่งมาตัวเดียว วิ่งออกวิ่งออกขวาละ ไปถึงกำแพงละ
Marked a location.
มันมาเอารถ มาบักกี้ ขี่รถไล่แม่งเลยไปไปขี่ขี่ฮอขี่ฮอไล่แม่งเลย
Okay.
เออไปลุย เพี้ยนเพี้ยนกลับมายังเพี้ยนเบอร์หนึ่งเพี้ยนไปไปเดี๋ยวเอกขับให้ยิงกันเลย ขึ้นขึ้นเพี้ยนขึ้น โอ้โหเนาะ
มันขึ้นไม่ได้เพื่อนมันขึ้นได้ก็แย่แล้ว เอาใครยิงกูอ่ามา
อยู่ไหนวะนู่นเปล่าคันนู้นเปล่า นู่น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 มันไปมันไปชุบเพื่อนมัน เร็วเร็วเลย นี่ จบสวย จบสายปิ๊ง โอ้โหพ่นเขานี่หว่าสองตัวนะ แบ่งลูกดำมาหน่อยดิฮะ ยิงอะไรยิงอะไร ไอเอลเอ็มสองสี่วะนู่นไง เบอร์หนึ่งไง ไปทำไมทนาย ไวกว่า ไอ้เบอร์หนึ่งได้ยินไหมนี่ อ่ะทนาย
นี่
เอา เอ็ม สองสี่ไปเลยเบอร์หนึ่ง นี่นี่นี่ กระตุก
I got supplies.
โอ้โหนี่นี่ กูเปลี่ยนมาเล่นนี่เลยครับโอ้โหกูไม่น่าให้มันเลย กูจะมาเล่นกูจะมาเล่นนี่แหละ ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูหา scope ใหม่หา scope ตีก็ได้ละคือมินิ ปืนจานวางอยู่นั่นนะสุใช่เปล่าไอ้สุมึงใช่เปล่าเพื่อนเพื่อน scope สองอยู่นี่ครับเบอร์สาม อ่าเข้าไป เนี่ยนิ่งนิ่งสุดแล้วครับ อะไรวะ
เอมาเลสันเจ้าทำไมไม่ได้สัก
Thank you.
แม็กอะไร
อะไร อะไร
อยู่บนฮอเหรอ
ตัวที่กูอยากได้
หมดเด
เออ
มึงดูดิ
ทำไมไม่ออกเลยวะลัน นี่อุตส่าห์ แบบ
เพื่อน
อ๋อนี่คือโอกาสที่แบบโอกาส drop เยอะที่สุดใน
อ้วนยังไม่หมดนะ
อย่าง
โรงเรียนไอ้ตรงที่เราลงอ่ะ ลงมาตั้งสองตีเนาะ
ไม่ยังไม่ drop ดวงกูสมพงษ์
ไงวะ หาดูดิ
ไม่มีว่ะ
เอ้
เหี้ยไม่น่าถือ อาร์ พี จี เลยมองยากที่หายมุมมองมันแคบ
ไอ้มึงตายเร็วจังวะ นี่ด่านไหนเนี่ย เออ ตายแล้วเหรอ โอ้ มึงรอ payload กูได้ที่หนึ่งนะมึงรอนานหน่อย รอรอกูได้ที่หนึ่งนะ เก่งด้วยเนี่ยโอ้โหแคทลิงแคทลิง
I got supplies.
ไม่เฉยนะไม่ต้องเล่นหนวกหูเปล่า เจอตะโขบสีบอกด้วย ลงมาพันสี่หือมีใครให้ มีใครให้ไกลกว่านี้ไหม เหี้ยไกลชิบหาย ไป ไปกันจ้ะ พันสี่เลยนะ มีหอ กูเก็บของอยู่ไงมันก็รีบไปไหนล่ะ
I got supplies.
ปวดตับกับเพื่อน มันซ้อมยิงปืนตลอดเวลา ใครยังไม่มีปืน เอ อาร์ บ้างวะ เฮ้ยใครเอาปืนจานเลยเมื่อกี้เบอร์สามป่ะมาเอาลูกที่ผมครับ มีให้ร้อยกว่า วงมาแล้วเพื่อนไป เบอร์สาม
อยู่ไหนวะ
ลูกดำอยู่นี่ ลูกเจ็ด
อ๋อ
โอ้ จอดสักไกลเลยนะ
อยู่ในป้า
ไม่เอาใช่ไหม
ไม่เอา
No.
ไป โอเค let's go เพื่อน
มันต้องเหลือปืน อาร์ พี จี ให้กูด้วยวะในเครื่องบินเนี่ย
ไม่รู้ มึงถามเขาดิ ทำไมบินช้าจัง
วันหลังขนแม่งมาทุกอย่างอะเครื่องบิน คือมันยัดกระสุนได้ก็ยัดเข้ามา
เฮ้ยมันเก็บของได้ใช่ไหมเก็บไงวะ
Let's go
มันจะเป็นกระเป๋ามั้ง
อ๋อเจอแล้ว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  ไม่ถ้ากูคลิกคูณแปด เอ็ม สองสี่เพื่อนเพื่อนจะเก็บไงวะ <laughs>
ไม่ถ้าใส่ไว้อะมันก็เก็บได้ทุกคนที่อยู่
ที่สิบเก้าแล้วอะ
ใช่มันเก็บได้ทุกคนยกเว้นคนขับถูกปะน่าจะใช่
ไอ้สุที่หนึ่งดิ เล่นเอาที่โหลเอามาเล่นทำเหี้ยเลย
เหมือนคนขับเปิดได้ <laughs> แบบคนขับหยิบของแป๊บเครื่องบินตก
มันต้องมีเป้าหมายเต้
อีตุ้ม อะไรวะ เหี้ยเลย
อ้าวเข้าวงมาแล้วไปฟาร์มดีกว่าเพื่อนกระสุนทันฟาร์มลูกกระสุนกันได้ไหมเพื่อน
บ้านเปิดวะ
นี่สี่สิบเมตรนี่เอ้ยอ่ะลูกดำร้อยยี่สิบสามนัดเอ้าลงมาก็ได้แล้วจ้ะโขบไม่มี
อ๋อตรงนี้เคยเป็น airdrop มาก่อนใช่ปะไม่ใช่
อืมอย่างกากมีเหี้ยอะไรเลยให้ลูกเขียวมานิดนึงสามสิบนัดเฮ้ยโอ้โหเห็นแล้วเลยโอเคละลูก อาร์ พี จี ว่ะไปขับเลยเพื่อนเดี๋ยวยิง อาร์ พี จี ให้
ดิ่งถือ อาร์ พี จี ปะเนี่ยอ๋อไม่ได้ถือเหรอมันขับเลย
ตาตาตาลาดาดา
ไปสกุลไปสกุลมันเครื่องบินปล่อยไอ้ดอกนี่หว่าขวามือมันน่ะอ๋อมันยิงไปกันทั้งนั้นน่ะไปเลยมันต้องไฟกันตกละ
ว้าว
มีฮอไหม้อยู่ข้างหน้าเห็นป่ะ มีฮอจอดด้วยไม่ไหม้ อ่ามีคนจริงๆด้วยว่ะ ยิงอะไรวะ ใครยิงวะไอ้สูงมึงยิงอะไรเนี่ย อ้าว ใครยิง โอ้ จอดตรงนี้ ว่ามีเศร้า เฮ้ย ไม่มีใครฟาร์มด้วย ได้อยู่
I got supplies.
เดี๋ยวเพื่อน ให้เจอโน้ตบุ๊กบ้างขอหน่อย
I got supplies.
อ้าวลูกลูกเขียวเมื่อกี้มีคนเอาหรือยังวะ โน้ตบุ๊กมีไหมมีไหม ไม่ใช่ตัวซ่อมฮอนะโน้ตบุ๊กบังคับโดนนะ
มัน drop ทั่วไปอะหญิงมันต้อง drop
โน้ตบุ๊กบังคับโดนนะ
drop drop ตรงนั้นไหมเหรอพวก airdrop หรือเปล่า
มีดิ
กระตุกว่ะเอาแล้วเอาแล้ว
บ้านเสียวเขียวนั่น
กระตุกว่ะ เอาแล้วกู กระตุกนะหญิง
เฮ้ยมีอันนี้ป่ะ ไอ้ซุมี เอ ดับเบิลยู เอาไม่มีลูกอ่ะลูกไปไหนหมดล่ะ
กระตุกนะ กระตุกนะ กระตุกจัดๆเลยนะหญิง บอกแล้วนะ
เออ เออ มีฮอเข้าเปล่า
ไหนวะ
เหมือนว่ามันสั่นคลอน ทั้งวงการ นั่นรถมา
เสียงรถมา
ทางไหนวะ บ้านกูเหรอ โอเคเพื่อนยิงไม่ต้องออกแรงหรอกสบายมากอ่าเห็นไหมเพื่อนกูเก่ง นี่ไงนี่ไงนี่ไง
Marked a location. Enemies ahead. Watch out!
ขึ้นมาเจอ เลย
Watch out! Watch out!
ตัวหนึ่งข้างบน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 ขึ้นเลยสองข้างบนคนหนึ่ง
ลงมาแล้ว อยู่เฉยพี่อย่าขยับอย่าขยับมันได้ยินเสียง
เออหมดหมดจริงหมดจริงหมดจริง
กูยิงกูยิง กูยิงกูยิงอืม
ดีนะกูเห็น
ไม่มาก เพื่อนขยับไงมันเลยได้ยินมันเลย มันเลยมันเลยได้ยินเสียง มันเลยโดดลงมา ลูก อาร์ พี จี กู โอ้อยู่ดีๆก็กลายเป็นคนรวยอะไรอ่ะโอ้ยกูมีสักหกแปดแล้ว หกแปดให้เขาแล้วดีจัง โอ้โอ้โอ้ เพื่อนดอยตูดว่ะ เพื่อนโหดว่ะสองคนนี้โหยิงมายับเลย ตัวสายดอย เหรอ เบอร์สี่เบอร์สี่กี่คิวดูสิเบอร์สี่คิว คิวเดียวเหรอ มึงดูมึงดูเบอร์สองได้กี่คิววะ
ดูไงวีดูอะ
นั่นไงนั่นไง รู้ไผเป็นไผ มึงไปอยู่ถึงอเมริกามึงไม่รู้จักเลขหนึ่งเลขสี่เหรอ มึงไปทำเหี้ยอะไรเนี่ย ไป ไป โอ้โห กาเซียบัตร กองบินที่หนึ่งนะมึงเนี่ย กูบินต่ำเว้ยกูอะ ลุงพลเหรอ เออลงตู่เหรอ
บอกเลยว่าเมื่อกี้ถ้าไม่มีกูยิงแตกหมดตี้แล้ว
นี่ไง กูตัดหญ้า ตัดหญ้าตัดหญ้า
ยิงเจ็บทุกตัวแต่ไม่น็อก
สามตี้โน่นอ่ะกูว่าอยู่เซเว่นนี่กับสนามยิงปืนนู่นน่ะ
เซเว่นนี่เหรอ เป็นไปได้
นี่ไงรถอยู่ข้างบน นั่นไงนั่นไงนั่นไงฮอ ฮอนออยู่สอง
ไม่ไม่ยิงไม่ได้วะ What ทำไมกูยิงไม่ได้อะ
โอ้โหฮอสามสี่คันนู่นน่ะ
ยิงไม่ได้ว่ะ
เฮ้ย
ลงเหรอ ได้ลงได้
อืมเอาดิรอเฮียอะไร ไม่เห็นลงก่อน นั่นฮอกำลังขึ้นฮอกำลังขึ้นแอฟริกาตองเลย นู่นขวามือข้างหลังมึงมา
ว้าววู้
ฮอขึ้น เพื่อนมันกลับมาละ มีฮอลงข้างหลังมันไอ้ตีนั้นแหละมึงตายแน่ มีฮอเข้าไปดอยมัน ยิงให้มันเลย โอ้โหสุดยอดเลย ขึ้นไปไอ้เหี้ย ยิงซ้ายทั้งลำเลย ไป ไปเลยรอเหี้ยอะไร บวกกันอยู่
Okay.
นั่นเบอร์หนึ่งกับโดนแล้วเบอร์หนึ่งกับโดนแล้ว เฮ้ยมันสโมกกันอยู่
ไหนวะ อ๋อ
จริงเหรอ เหลือไปทำเหี้ยอะไรไปเล่นตะหน้าไงลูกยิงมันงั้นแหละ เหลือเท่าไหร่สองตัวอยู่ไหน มาทำเหี้ยอะไรเงี้ย เปิดได้ไหม เดี๋ยวต้องเข้าวงวะเนี่ย เออต้องเข้าวงเนี่ย
เก็บน้ำยัดคิวเก็บไม่ได้หาพ่อมึงอย่างเยอะเลย
เอาแล้วเมื่อกี้มันสองตัวเศษไปไหนวะ อืม มายิงกันไอ้เหี้ยเขาไม่ได้มาทงมาถ้ำทำสำนักนางนอนไง ให้เปิดไป ยัง
I got supplies.
มันเพิ่งเปิดไม่ใช่เหรอ เปิดไปเล่นเลย เลย
หญิงเอาไปใช้ไหมหญิง ยู เอ วี
เล่น
เอาเปล่าเอากดโอเคเดี๋ยวทิ้งให้ตามพื้น
เฮ้ยนี่ไงเห็นไหมเห็นไหม อืม
No.
โนโอเค
ใช่ ไม่มี ต้องวิ่งหาปล้นเอาของเอามาสู่ มันไม่ได้เฮ้ยกระตุกไม่แน่ไอ้เหี้ยอยู่แถวนี้เนี่ย ใต้ตีนมึงหรือเปล่า
เออกระตุกจริงว่ะหญิงกระตุกว่ะ
อ๋อ
กระตุกเหมือนที่เบอร์เบอร์สองบอกอ่ะ
เออเห็นไอ้
กระตุกจริงกระตุกจริงกระตุกจริงๆโอ้โหกระตุกยับเลยอยู่แถวนี้แหละ
บังคับโดนนะ อืม อยู่ไหนของมันวะประกาศใส่ไมค์รวมดิ เอา เอา ไหนอะ
Marked an airdrop.
เฮ้ยบนหลังคาใช่ใช่ใช่ แต่วันนี้เชี่ยตีนนี่หารับนี่นี่
Enemies ahead!
นี่ ไม่โดนเหรอ เออ ยิงกูละ
กูแตก
ยูเอ วีเลยเออยิงเลยยิงเลยไอ้เหี้ยนั่นไงเรียบร้อย
โอ้โห
ร้อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่รอได้พี่รอได้
ปั๊มเพื่อนปั๊ม
พี่รอได้พี่รอได้
ไม่เข้าบ้านจบเลย ไปกันด้วย
เฮ้ย หญิงที่ศพพี่มี ยู เอ วี หญิง
ตายจบชีวิต
ที่ศพพี่มียู เอ วี ศพพี่มี ยู เอ วี
ไปแล้วไปเลยใช่ไหมได้ มึงต้องเอารถมาสู่รถอยู่ข้างหลังมึงนู่นวงมาแล้วเนี่ยมึงจะวิ่ง สู่เข้าวง ว่าแล้วไปยืนทำเหี้ยอะไรนั้น
ขนาดมีชุดป้องกันระเบิดกูยังแตก
เต็มหัว เฮ้ยมาอีกแล้วเหรอ เฮ้ยมาอือหือ รำคาญไอ้ควายเนี่ยเรียบร้อยเรียบร้อยอยู่เนี่ยตอนเล่นเป็นควายตอนตายเป็นโค้ชเนี่ย หาย นั่นนั่นซ้ายมือ
เห็นไหมวิ่งอยู่วิ่งอยู่ตัวหนึ่งวิ่งอยู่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 
มืออะไรวะเบอร์สามนั่นไงซ้ายมือนั่นไง ซ้ายมือ ซ้ายมือเออนั่นแหละนั่นแหละเพื่อน นั่นแหละเพื่อน สวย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  ไม่โดนเลยครับผม ทำไมเพื่อนทีละเม็ดทีละเม็ด ทำไมเพื่อน เอาละโดนไม่โดนว่ะ อ๋อบักบักเนินเพื่อน
ลอยไปแล้วหญิง
เฮ้ยเรียบร้อย
ลอยมาแล้วหญิงลอยมา
<laughs> แมทริกว่ะเอาเรื่องเอาโดนแล้ว
เอ ดับเบิลยู ด้วย
อ่าโดนเลสโซนบ้างไอ้สัตว์ นู่นออกซ้ายหมดแล้วครับซ้าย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  ออกซ้าย
Okay.
เข้าวงก่อนเออเออใช่ใช่มันไปไหนของมันวะน่ะ
airdrop เพียบเลยอย่างกับสงคราม โอ้โหสามไม่ยั้งยึดแม่
นี่เดียวสี่ลูกยิงทีเดียวสี่ลูก
<laughs> สงคราม
เอาละมันยิงใส่นี่ละตายแน่ฮะ
เออ
เกือบมือ
เศษไม่ยั้งเศษไม่ยั้ง
ย ห้องหลังห้องน้ำ หลังเนินก็ได้
สัตว์ไม่ยั้ง เออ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 
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย เก่งเก่งว่ะ
สัตว์ไม่ยั้ง
เอาเลย อ่ะได้เปรียบแล้วเว้ย
วิ่งออกขวามา
อ่ะพี่ขวามือขวามือขวาอีกขวาอีกวิ่งเข้าฐานลูก
นั่นน่ะ
ชุดกันระเบิดด้วยนะมึง คนต่างชุดกันระเบิดเอามือเอา ไอ้นั่นอยู่บนขาบนขวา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 เสาสัญญาณ อ่าจานดาวเทียมเอ้ยจานดาวเทียมเออเรียบร้อย
ไอ้เหี้ยแตก <laughs>
นี่ใช้แต่อันนี้ว่ะ
เฮียไอ้ ยู เอ วีแม่งแม่งก๊อตอะยอมเลยทำอะไรไม่ได้อะ
จริง
ยอมเลยว่ะเออ
แน่ นานไปหรือเปล่าวะ <laughs> กระโดดไปตายเลยได้ไหม